ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย SB Design Square
จริงๆคนเราต้องคือแทนที่จะถามว่าฉันอยากทำอะไรต้องถามตัวเองมากกว่าว่าฉันอยากมีชีวิตแบบไหน ผมว่าคือคำถามสำคัญมากเลยเพราะว่าตั้งคำถามผิดคำตอบมันผิดหมดอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเป้าหมายคือเมื่อก่อนคือเงินอะไรได้เงินเราทำหมด ขอให้สุจริตอย่างเดียวแต่พอโจทย์มันเปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนโจทย์คือผมไม่ต้องการเป็นคนที่รวยที่สุดผมต้องการเป็นคนมีความสุขที่สุด มากกว่าสุขของผมคือมันต้องมีเงินเวลาสุขภาพเป็นอย่างน้อย เราก็เลยเข้าใจว่างั้นก็ต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วล่ะ เพราะว่าอาชีพเดิมมันให้ไม่ได้
ถ้าเราไม่มีความรู้เลยอย่างเงี้ยสมมติว่าอยู่ดีๆทำในอาชีพ
วงการบันเทิงมาอย่างเงี้ย
แล้วอยู่ดีๆใครจะเสี่ยงไปเหมือนพออ่ะแล้วประสบความสำเร็จเหมือนพออย่างเงี้ย
คือครับไม่ได้เสี่ยงเลยก็คือก็ทำคู่กันไปผมไม่ได้แบบเสียสละ
แสดงว่าพอ
ผมก็ทำคู่กันไปก็เหมือนลงทุน
อย่างเงี้ยหรอ
ใช่คือผมก็ลงทุนอะไรของผมมาตั้งแต่อายุ19 20แล้วเงี้ยผิดบ้างถูกบ้างเงี้ยคือทำคู่กันไปเนี่ยครับไม่ต้อง
คือลงทุนอย่างอื่นที่เหมือนเขา
ใช่ครับ
ซื้อหุ้น
ซื้อหุ้นปันผลซื้อคอนโดไปเช่าซื้ออะไรเงี้ยคือทำธุรกิจคือผมทำมาเยอะมากเจ๊งก็เยอะนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะผมว่า24ชั่วโมงทุกคนมีเท่ากันอยู่ที่ว่า ถ้าเราเห็นอะไรมันสำคัญพอเราก็จะจัดเวลาให้มัน เท่านั้นเองเราก็จัดเวลาให้ค่อยๆทำค่อยๆอย่างเงี้ยครับศึกษา
ดู
ครับผมโทษที
โอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปต่อขออนุญาตเดินขึ้นไปดูบนห้อง
อยากเจอ
ไม่มี
เขาไม่มีข้างบน
ไม่มีให้ดู มีให้ในบ้าน
ไม่ตรงนี้
แล้วห้องนอนยังไง
ไม่เขามีเป็นอะไรนะทางลงใช่ไหม
ห้องนอนอยู่ข้างล่าง
เอาเหรอ
แปลกหน่อยนะ โอเคไป
ไป
อันนี้เป็นห้อง
อันนี้เป็นห้องนั่งเล่น ล่างครับก็คือว่า เวลาไม่มีแขกใช่ไหมครับเราก็อยู่แต่ข้างล่างก็คือข้างบนก็ไม่ต้องเปิดแอร์เลยก็คือเราก็ประหยัดคือตอนออกแบบก็คือเน้นบอกทางดีไซเนอร์เลยว่าเฮ้ยเราต้องการบ้านที่ ประหยัดพลังงานเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ย
ทั้งหมดมัน
ส่วนมากเราอยู่ตรงนี้ครับ
มันกี่ห้องนอนนะฮะทั้งหมด
สี่ห้องนอนครับผมอันนี้ห้องนอนเลยนะ โอเค
ห้องนอนนะโอเค
เดี๋ยวนะบอก เขามากันแล้วนะ นี่
เผื่อเขาจะเซ็กซี่
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำ
ภรรยาผมเองครับ
ห้องน้ำน่ารักมาก
แล้วมีใครต้องเข้าห้องน้ำอะไรบ้างครับแบบว่า
แล้วนี่ก็คือลงไปได้อีก
ใช่ครับวันนี้ก็คือวิวเดิมของข้างบนนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราชอบนะแบบตื่นมาแล้วเราเห็นวิวนี้ทุกวันนี้เราก็แบบ
พวกนี้
เจ๋ง
อาณาเขต
ดีมากเลยอ่ะนี่
ลงไปถึง
แกนะดูแต่บ้านอ่ะนี่เมียเขา
ใช่
แนะนำแกในรายการอ่ะแกก็ให้เกียรติเขาหน่อยพวกนี้มายืนดูบ้านอยู่อะไร
ก็คือแบบ
ไอ้เมียเขาเลยอ่ะ
ผู้หญิงเขาเนอะเนี่ยผู้หญิง
อยู่ดีๆแบบ
มันเป็นวิวที่แบบเห็นมัน
นี่พวกนี้ยืนเกาะกันไปผู้หญิงยืนดู
แนะนำหน่อยฮะ
สวัสดีครับนี่แฟนผมภรรยาผมนะชื่อฟอนปยดามหิตนันนะครับ
ฟอน
ครับผม
ชื่อฟอน
จีบนานมากนะครับกว่าจะได้
ไปเจอกันได้ยังไง
เจอกันได้ยังไง mutual friend อ่ะมีเพื่อน
รู้จักกัน
เพื่อนรู้จักกันแล้วเราก็แบบก็ไปถามเพื่อนว่าคนนี้เอ้ยน่ารักดีคนนี้มีแฟนได้ยังอะไรเงี้ย
แล้วตอนนั้นมีไหม
มีตอนนั้นก็มี แล้วก็แต่ก็บอกนิสัยดีเราก็จากวันนั้นมาแล้วก็ไปแอบส่อง Facebook เขาตลอดเลยเราต้องการจะศึกษาว่าเขาเป็นคนยังไงเพราะว่ามัน
มีกิจกรรมยังไง
ใช่แบบว่าคือถ้าเราไปเจอแบบคนที่แบบชอบบน Facebook หรือแบบขึ้นไปลบๆเงี้ยคือเราก็จะไม่จีบเลยตัดตรงนั้นไปเลยแต่ว่ามันไม่ใช่ไงเพราะว่าเขาเป็นคนเฮ้ยมันมีแต่อะไรบวกๆบนหน้าวอลหมดเลยอยู่มาวันนึงได้ยินว่าเขาโสดแล้วบังเอิญว่าวันนั้นไปส่องแล้วเขาถือหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือธรรมะ
จำได้ด้วยนะ
จำได้เป็นหนังสือธรรมะนะครับแล้วเราก็แบบว่าโหคนนี้นอกจากหน้าตาดีแล้วเนี่ยจิตใจงดงามอีกด้วยเราคิดงั้นจริงๆเลยเราก็เลยทำมีเรื่องให้คุยแล้วเว้ยเราก็เลยส่งเมสเสจไปหนังสือดีไหมแล้วเขาตอบกลับมาว่า
ยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้อ่านค่ะ
คุณไม่คิดว่าจีบใช่ไหมตอนแรกอะ
ไม่ค่ะเขาแค่ถามเรื่องหนังสือเราก็แค่ตอบไปใช่
อุ้ยบ้าเป็นโอ๋ก็ต้องคิดแล้วไงไปฉันต้องแอบ
โอ๋อะไรกับฉัน
ไม่ได้คิดว่าใครอยู่ดีจะมาจีบเราอยู่แล้วไหม
อ๋อไม่แต่ถ้าเป็นโอ๋โอ๋จะส่งไปหาเอง
ไม่มีแต่จะถ้าส่งมาฉันจะตกใจไงสมมติเป็นพอก็จะแอบแล้ว
ส่งมาก็จะ
อ่านแล้วด้านนึงเงี้ยบางคนก็
จะคิดเรียบร้อยแล้วเขาจีบแล้วเรียบร้อย
หลังจากนั้นคุยกันยังไงสารกันยังไง
ก็เราก็แบบบอกเขาว่าเนี่ยเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งไม่กล้าบอก
อุ้ยเอ็นดู
บอกเป็นเพื่อนของเพื่อน
บอกว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกับเขาเขาก็ตอบเรามาอะไรเงี้ยเราก็คือเราก็พยายามจะทดสอบวิธีคิดเขาด้วยนะ
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเขาจะคิดยังไง
กึ่งศิลานีเนาะ
เขาเป็นศิลานีแล้วสุดท้ายเราก็เฉลยว่าเราชอบเขานั่นแหละ
แสดงว่าคนที่พูดมาตลอดคือตัวคุณเอง
ใช่ใช่
ระหว่างทางรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเป็นตัวเรา
ไม่รู้ค่ะ
ไม่เคยรู้เลยเหรอเซอร์ไพรส์มาเพราะเขาบอกจริงๆแล้วชอบคุณนั่นแหละอะไรเงี้ย
ก็ตอนนั้นจำได้ตอนที่พูดก็คือ
ก็ตอนแรกพิมพ์
ไม่ตอบเลย
พิมพ์ไปตอนแรกพิมพ์ไปตอบกลับปกตินะพอบอกว่าจริงๆเราชอบเธอนะอะไรเงี้ย เงียบไปเลย <laughs> เราก็แบบหน่อยอ้าวตายละกู
แล้วตอบว่าไงอ่ะ
เขาก็สุดท้ายก็จำไม่ได้เขาบอกว่า
นานมากแล้วเนาะ
เขาพูดเขาตอบมาว่าเขาเองไม่ค่อยชอบคนในวงการนะคือเขาเป็นคน private ถ้าจำไม่ผิดนะเขาตอบมานี่เขาเป็นคน private คืออาจจะไม่เหมาะกันก็ได้นะอะไรเงี้ย เราก็บอกว่า ลองดูก่อนไหม
ขายของเราก็ยังขายของ
เราบอกว่าลองดูก่อนไหมบอกว่าเฮ้ย แบบไม่ชอบค่อยว่ากันอะไรเงี้ยก็ชวนเขากินข้าวชวนเขาดูหนัง
วันที่เขาแต่งงานกันเชิญแขก19คน
ทำไม
19คน
ครับ
คุณรู้จักคนแค่นั้นเหรอในชีวิต
ไม่รู้จักเกินไม่รู้จักเกินอ่ะ
คุณแม่มาหรือยัง
คุณแม่ ยังไม่ได้มา
ไม่ย้าย สวัสดีค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับ
เครื่องปรับอากาศ Carrier Inverter
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์กดไลค์กดไลค์กด